ฮิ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  ฮิฮิฮิ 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 เต้น เต้นเฮ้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  เฮ้เฮ้เฮ้ฮึงจะฮึงจะฮึงจะตึมตึมตึมว้าบ จะฮึงจะฮึงจะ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 ตึมเสื้อผ้าเตรียมเปลี่ยน เตรียมเปลี่ยนเสื้อผ้าลีลา เฮ้ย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 จะ จะจะจะ เปลี่ยนได้ยัง เปลี่ยนผ้ากันได้ยัง เปลี่ยนผ้ายัง หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามจะฮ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 ะเฮ้ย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 จะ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 ฮะฮะเฮ้ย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  เต้นใหญ่ เล่นจนเหนื่อยเก่ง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 จังเลยยะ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 จังหวะอะไรก็ไม่รู้ยะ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 จะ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 โอ้เก่งเก่งเก่งจังเลยเฮ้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 ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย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  ดีสิเปลี่ยนได้แล้วอ๋อโอเค โอเคพร้อมเปลี่ยนแล้วครับ พร้อมเปลี่ยนผ้าแล้วครับเก่งจังเลยจะเปลี่ยนผ้าก่อนนะครับไม่จะเปลี่ยนผ้าก่อนนะครับอ่ะเอาอีกเฮ้ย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 จะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ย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  อย่าเปลี่ยนผ้าก่อนแล้ว เฮ้ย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 จะเฮ้ยจะเฮ้ยจะเฮ้ยจะจะเฮ้ยจะโอ้ยดุมดุมดุม เฮ้ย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  จะเฮ้ยชะฮะฮะชะเฮ้ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะเฮ้ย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  คนทำจังหวะก็ง่วก็มั่วพอกันเปลี่ยนผ้าก่อนได้แล้ว กำลังสนุกเฮ้ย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 ชะอึจะอึจะอึจะจะอึจะนะมา